สวัสดี
สวัสดีครับ
อะไร
มากินข้าวนำกัน
ครับ กินข้าวนำกัน
มากินข้าวนำคนอกหัก
<laughs>
ดูหน้าคนอกหักหน่อย ตั้งกล้องนิ่งๆ ให้น้องเฮงๆ เป็นคนถ่าย
นี่นะฮะ
จักมื้อแล้วเข้าไป
อันนี้อะไรนั่นน่ะ
นี่ถ่ายพี่ยักษ์หน่อย ถ่ายพี่ยักษ์หน่อย
บักแดกส้มตำ
สามมื้อ
นิ่งๆ ครับ
พี่ยักษ์เอาผัวเมีย หรือว่าพี่ยักษ์เอาผัวเมีย
โอ้ย
พี่ยักษ์เอาอะไร เอาผัวเมียรู้ไหม เอาผัวเมียเดี๋ยว
อ่ะ
สิบ
พ่อจะถามพี่ยักษ์ว่าพี่ยักษ์คิดถึงเขาไหม หนีอีกแล้ว ไปอีกแล้ว ผู้สาว
คิดฮอดเขาบ่เนี่ย ยักษ์
บ่
ห่วย
ห่วย บ่คิดฮอด เดี๋ยว
เห็นบ่
เดี๋ยวผู้สาวทิ้งพี่ยักษ์ไปเด้อ
โอ้ย มือบังกล้องหรือเปล่า เดี๋ยวผู้สาวสิถิ่มเขาไปสามมื้อแล้ว ตั้งนิ่งๆ ครับ
แค่สอบเมษาเฉยๆ
พี่ฟ้าไปไหน
พี่ฟ้าไปสอบเมษา พี่ฟ้าน่าจะทิ้งพี่ยักษ์ น่าจะทิ้งเราไปนะมั้ง
พี่ฟ้าน่าจะทิ้งเราไปแล้ว
ใช่ มีแต่ครอบครัวสี่คน
เอาก็ตัว
ไป
เขาไปก็ดี
ดี
สิบ่ได้ถืกตีนถืกมือ
บ่คือเก่งบ่ถืกมือ
ถ้าเขาอยู่ ถ้าฮักเขา เดี๋ยวเขาก็มาดอก มันมาบัดนี้นี่ขอเลยเด้
คุณพ่อ หนู
ต้องแต่งเลยเด้
หนูถ่ายไม่ไหวอะ ขอพักได้ไหมเนี่ย ขอกดพักได้ไหม
พัก
พักไหม
เนี่ย ถืกผู้สาวถิ่มกินข้าวกับแกงหน่อไม้ ดีกว่ากิน
ฟ้าก็
ดีกว่าไปกินเหล้าเมาเหล้าดอกเขาถิ่มก็ได้ อย่าไปหากิน
ห้ามกินเหล้าเดี๋ยวพี่ฟ้าทิ้งไป
ถิ่มไก่เขาถิ่มโลด แต่ว่าอย่ากินเหล้าอย่ากินยา
อย่ากินเหล้าห้าม
ทุกคนเราเกิดมามีสมหวังมีผิดหวัง
เราห้ามกินเหล้าห้ามกินยาเด็ดขาด เดี๋ยวพี่ฟ้าทิ้งไป เอาแค่นี้เป็น
พี่ฟ้าเขาไม่ได้ทิ้งไปไหนหรอกแค่เขาไปหากลับไปหาผัวเฉยๆไม่ใช่เหรอ
ไม่ อันนี้มัน ไม่ใช่ไปอยู่บ้านพลสวรรค์เนาะมันไป
อ๋อพี่ฟ้ายังไม่มีผัวเหรอ
ใช่
อ๋อพี่ยักษ์ก็มีความหวัง
ใช่พี่ยักษ์ผิดความหวังอ่ะ ดูมิสเตอร์ปีนอ่ะ อยากดูมิสเตอร์ปีน มิสเตอร์ปีนเนี่ย
ไปบอกพี่ยักษ์พี่ยักษ์อดทนนะ
พี่ยักษ์อดทนไว้นะ อดทน
เดี๋ยวพี่ฟ้าก็มา
เดี๋ยวพี่ฟ้าก็มาหาเดี๋ยวพี่ฟ้าทิ้งไปก่อน
ถ้าพี่ฟ้าไม่มาพี่ดาวก็จะมาแล้ว บอกพี่ยักษ์สิ
พี่ฟ้าไม่มาแล้วเดี๋ยวพี่ดาวจะมาแล้ว
พี่ดาวพี่บีก็จะกลับมาแล้วหรือพี่เดือน
พี่เดียกับพี่น้ำด้วย พี่ฟ้าไม่กลับมา
พี่ฟ้าทิ้งพี่ยักษ์ไปแล้ว
ใช่
เมื่อคืนนี่นอนเสียงไห้สะอื้นอึกอึกอึกอยู่
พี่ฟ้าร้อง พี่ยักษ์ก็ร้องไห้ตัวพี่ฟ้าก็ทิ้งไปอ่ะ
แซ่บบ่นี่แกงหน่อไม้
แอบอยู่
แซ่บอยู่ พี่น้อง FC มากินข้าวน้ำข้นอกหักเด้อ
พี่ฟ้าก็ทิ้งเราไป
เพลงซ้อมเบิ่งใจเนี่ยมอบให้ทิดยักษ์
ใช่ปะ
แบบว่า
คนอกหักเขากินข้าว
เตี๋ย
เมียถิ่ม
อกหักดีกว่า อกอะไรนะ ดีกว่าอกหักไม่เป็น อกหักมันเรื่องเล็ก เงินเล็กเป็นเรื่องใหญ่หรือว่าหามน้อยเป็นเรื่องใหญ่
เรา ไป วัน
โอ้ย
ตาทิ้ง
ผู้ใดตามมึงทั่ว
ยักเนอะ
เนี่ยบ่เข้มหวะ
บ่ได้ง้อเมียเด้
คิดว่าสำเร็จดีวะ เดี๋ยวสามีก็มาแล้ว
แล้ว
เอาผู้ใด
แล้วแล้วแล้ว
ผู้ใดมาก็ได้สิวะเนี่ย
แล้ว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 
ผู้ใดมาแล้วก็
เดี๋ยวน้องดาวก็มา
กินเข้าไปหมดเด้
ที่รักคนเก่า
แม่บอกพี่ดาวได้ยังอ่ะ
ว่า
บอกพี่ดาวได้ยังมาไทยนะ
บอกพี่ดาวว่าไงครับ
ฮะ เดือนพฤษภาข้ามมาได้เหรอวะ
ครับ อืม
เมื่อไหร่พี่ดาวจะมาน่ะ
เออเดี๋ยวด่านเปิดกันมาครับ
ผมก็คิดถึงมานะ
โอ้ย
จะ
คิดถึงมาสิ
มาด่าเราอ่ะ
น้องฟ้าหายไปแล้ว3 วัน ตอนนี้หัวใจที่ปวดร้าวระบมก็อยู่กับคนน้อยนะฮะ แต่ว่าคนนี่บ่เคยง้อผู้หญิง
เดี๋ยวพาไปหาไหม มื้อนี้แหละเอาปะ เอาปะ
บ่เคยง้อผู้หญิง
บ่เอาว่าซั่นเด้
มีหมาแม่ตัวหนึ่ง <laughs>
ข้าวเดียวดีแท้เอาไปตำมันให้แซ่บเลยนะ
คุณแม่
อือหือ
เดี๋ยวน้องดาวก็สิมาแล้ว
ไม่ได้เคี่ยวเลย
โทรมาแล้วมื้อเช้านี้
จิมาเนี่ยขึ้น ข้ามมาหรืออะไร
คุณแม่
กลับมาขอเงินแล้วก็ยังสิกลับ
บ่แล้วฝันเอาซื่อๆชื่อว่าฝันว่าจิมาเนี่ย
คุณแม่ คิดถึงพี่ดาวมานะ
ฝัน
ผมคิดถึงพี่ดาว
ขอเงินเสร็จปั๊บให้บ่ล่ะ
ให้
คุณแม่โทร
หืม
คุณแม่โทรหา
บ่อึดเงิน
คุณแม่โทรหาพี่ดาวนะ
200 200เด้
คุณแม่โทรหาพี่
200 200
มี
ดาวนะ
200 300
ผมคิดถึงมาก
ไม่เขาบ่กิน หืม เขาบ่กิน แบบเกี่ยว
มันบ่อุ่นเนาะจังกินปลาดิบนี่มั้ย
<laughs> เขาเหลวแต่ว่า
นี่แหละเอาไปให้ลุงกินนะครับเจ้ามักเข้าแบบ
อ๋อ ลุงเพิ่น อีกประมาณ5 ปีน่ะ แขวจะลวนมันจะเสียกินจังซี่น่ะ
โอ้ย เอา สิฝากหยังหาน้องฟ้า
บ่ บ่ฝากกันแล้ว
เครียดละ วะเครียดแล้ววะคนนี้ปะ
เฮ็ดดีที่สุดแล้วเขาหนีก็ตามใจเขา
ตามเขาเคยจะไปเถอะ
เฮา
หาเอาไหมเนาะ
พี่ดาวเหรอ
เฮานี่บ่หาไหม
พี่ดาว
เอาละ
ขอ
บ่
คุณแม่มี
ขอละหามไว้
เอาหามา
อืม แม่นเฮาเด้อ
อยากคิดถึงพี่ดาว
เออ ก็ กินข้าวก่อน
เฮงๆมายืนตรงนี้ มาฝากอะไรถึงพี่ดาว บอกพี่ดาว พี่ดาวครับ
พี่ดาวครับ
ยังคิดถึงครับ
ยังคิดถึงครับ
นี่เปิดด่านนะ
เอาพูดเองสิคิดถึงไหนบอกคิดถึงพี่ดาว ให้พี่ดาวรีบมาไหม
ให้
ก็บอกสิ
ให้มาอยู่นะพี่ดาว
เออ
มึงมาทำหมดตั้งแต่
พี่ดาวมาดูเฮงๆเป็นบ่าวแล้ว
ใช่แล้วครับ
รีบมา
รีบมานะคะพี่บะพี่ดาว
มาเอาโควิดด้วยกัน
ไม่พี่ดาวไม่ได้
ตอนนี้โควิดกำลังเต็มบ้านเต็มเมือง
เดี๋ยวโอ้ย
เลือกเข้าปาก
ติดเชื้อ
ฝากหยังหา
เลยดันละ
ฝากความคิดฮอดหาน้องดาวบ่โอ้
มาเร็วจ้ะ
โอ้มาเร็วตัว
เราอกหักอยู่ตอนนี้
ซ้ำอีนี่หนีให้อีนั่นเฝ้ามา <laughs> เป่าคาถาข้ามโขงเลยเอา
แมลงก็ลอยมาตัวเนี่ย
มื้อนี้เป็นมื้อที่ยักษ์เสียผู้สาวไปอีกแล้ว3 มื้อครับ หายเลยบ่โทรบ่ไลน์บ่ทักมาบ่ฮู้ว่าเป็นตายร้ายดีแบบใดน้องฟ้าบ่ทักกลับขึ้นมาเลย
บ่หาที่ยาก
ฮู้บ่ว่าหัวใจน้อยๆดวงหนึ่งนี่มันคิดฮอดมันทรมานใกล้สิตายแล้ว
ไอ้ฟ้าเราใกล้
คันน้องฟ้าเบิ่งคลิปนี้คันยังมีชีวิตอยู่ก็ให้ฟ้าวทักมาหาทิดยักษ์เด้อ